เรืออะไรเนี่ยช่างเอ๋
ครับ
มาถอดเรืออะไรนี่ ถอดเรืออะไรมา
มาถอดหรือก็อยากรู้ข้างในว่าข้างในมันมันจริงหรือเปล่าที่เขาโฆษณานี่เห็นไหม
ไอตัวนี้ใช่ไหมโอ้
ตัวนี้เป็นเครื่องพ่นยาแบตเตอรี่ แล้วบอกว่าเป็นแบตลิเธียม
อืม
ถึกทนแรงตราแรด Rampage ตัวใหม่ผมก็เลยอยากรู้ว่านี่ข้างในมันเป็นยังไงนี่ หรือให้ดูกันไปจะๆเลย ตัวนี้เขาบอกว่าเป็นแบตลิเธียม
อืม
นี่เป็นแบตลิเธียมนะ
ครับ
ปั๊ม 10 บาร์นี่ให้ดู
สิบบาร์เลยเหรอ
10 บาร์เลยฮะ
โอ้นี่ไง
นี่ฮะ10 บาร์
สิบบาร์เลย
เป็นถังพ่นยาแบตเตอรี่ 16 ลิตรตราแรด Rampage
อืม
ที่บอกว่าเป็นแบตลิเธียม ผมก็เลยต้องต้องเช็คก่อนว่าหรือมาดูดิเอ้ยมันเป็นแบตลิเธียมจริงหรือเปล่า นี่ก็รื้อออกมาให้ดูเลยว่าตัวนี้เนี่ยเขารับประกันงานเลยนะฮะตัวนี้น่าจะเป็นเทคโนโลยีใหม่
อืม อืม
ที่ผมยังไม่เคยเห็นนะ
มันใหม่ยังไงอ่ะ
ก็แบตนะแบตลิเธียมเนี่ย
อ๋อ
เพราะว่าแบตลิเธียมมันจะแพง
มันดีกว่าไงอ่ะ
มันดีเขาบอกว่าถ้าแบตลิเธียม
ใช้งานได้ยาวนาน ชาร์จเร็ว
เออใช้งานได้นาน เขาบอกว่าถ้าชาร์จเต็ม
ชาร์จเร็ว
ชาร์จเต็มเนี่ยก็ใช้งานห้าหกชั่วโมงได้เลย
หกชั่วโมงเลยเหรอ
ใช่ต่อเนื่องนะใช่ไหมเสีย
ใช่ครับ ต่อเนื่องได้
แล้วก็ชาร์จเร็วนี่ผมให้ดูตัวกองอะแดปเตอร์ชาร์จก่อน
เออ นี่เรามาอยู่กับเจ้าของโรงงานเลยนั่นนี่
อะแดป ใช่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 อะแดปเตอร์ชาร์จเนี่ยอะแดปเตอร์ชาร์จต้องเป็นของมันเองนะ
หัวตัวนี้
เราไปใช้
ต้องเป็นของมัน
ใช่
ร่วมกันไม่ได้เหรอ
ใช้กับอันอย่างอื่นไม่ได้
ละวงจรกัน
ใช่คุณละวงจรอย่างนั้นมันไม่ได้นะครับ นี่เห็นไหมแล้วก็ของแถม
ก้านก็จะเป็นก้านนี่
ก้านเป็นสแตนเลสทองเหลือง
นี่
เพราะว่าทนสารเคมีบางคนฉีดสารเคมี
ยืดได้
นี่
จะจะรู้สึกกัดกร่อน
อันนี้คือของแถมนะนี่คือของแถม
อุปกรณ์ครบเซตเลยนะ
ใช่
นี่
เนี่ย
สายสะพายอะไรนี่เสร็จเรียบร้อย
มีหัวพ่นให้
ราคาน่าจะพันกว่าบาทนะใช่ไหมเนี่ย
ไม่ครับเจ็ดร้อยห้าสิบเก้าบาท
เฮ้ย
จัดโปรไปเลย
เจ็ดร้อย
เจ็ดร้อยเองเหรอ
เจ็ดร้อยเหรอ
เจ็ดร้อย
เอ้า
แล้วบอกแบตลิเธียมเนี่ยนะ
แบตลิเธียมเจ็ดร้อยกว่าบาท
ผมซื้อ ผมซื้อให้แม่ปีที่แล้วพันแปดอ่ะ อันนี้เจ็ดร้อยกว่าบาทเองเหรอ
จริงเหรอ
เฮ้ยทำไมขายถูกจังอะ
โอ้
จัดโปรให้
แล้วตัวนี้พี
ให้โปรให้
เฉพาะ
จัดโบ
เออ
ช่วงช่วง
ช่างทั้งสองคนเลย
นี่เป็นไง
เฮ้ย
อ่ะ
ถ้าเจอถ้าเจอช่องเนี้ย ปกติพันกว่าบาทหรือเจ็ดร้อยกว่าบาทอ่ะ
เออ ซื้อนะซื้อนะ
เออ
นี่คือหรือให้ดูชัดๆเลยว่า
มันแข็งแรงไหมนี่
เออ ได้ของดีเอาไปใช้งานแน่นอน
แข็งแรงทนทาน
แข็งแรง
ไม่แตก
เออ
อืม
ถ้าเอาไปใช้แล้วถังแตก โทรมาเคลมได้
อืมไม่
นี่ฮะ
เดี๋ยวเราส่งถังไปให้
เออ
นี่เราอยู่ที่ทันสมัยการเกษตรอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์นะฮะใครสนใจตัวนี้เป็นเครื่องพ่นยาแบตเตอรี่แบตลิเธียมแล้ว สั่งได้เลยฮะ ราคาโปรโมชั่นช่วงเปิดตัวสินค้าใหม่ 700 กว่าบาทเท่านั้นเองลูกค้า สั่งได้เลยฮะ
ไม่ต้องอธิบายมาก เดี๋ยวหมดครับ